สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Benz Mariben อีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นกล่องพัสดุแบบนี้ ต้องเจอกันในคลิปเห่อแกะพัสดุแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีกันมาสามกล่องด้วยกันนะคะ จากสามร้านนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่กล่องเล็กแล้วก็ไปกล่องที่ใหญ่สุดเลยนะคะ กล่องเล็กอันนี้มาจากคอนวีนะคะ นี่เลย คือคอนวีอ่ะเป็นแอปที่ขายของแบบพวกสกินแคร์อะไรพวกนี้เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วก็มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเบนจึงชอบสั่งจากคอนวีนะคะ เป็นสั่งจากคอนวีเนี่ยสั่งมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วนะคะ แล้วก็คอนวีเนี่ยเขามีโปร ถ้าสั่งครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเขาก็จะจัดส่งฟรีให้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลมก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตแกะทางนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เบนสั่งไปนะคะ จะมีสองอย่าง อันนี้เป็น เดี๋ยวเบนให้ดูใบเสร็จนี่ เขาก็จะมีใบเสร็จมาให้แบบนี้เลยนะ นี่ ก็จะมีใบเสร็จมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Q Dark Spot Solution เลย คือคลิปที่แล้วเบนมาเปิดไปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วเบนก็อยากจะใช้ต่อเนื่องนะคะ เบนก็เลยสั่งมาอีกสองนะคะ มันเป็นขนาดทดลองนะ นี่ให้ดูใกล้ๆ มันจะ เดี๋ยวเบนแกะให้ดูดีกว่า เนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ นี่ขวดแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สี่มิลลิลิตร เนาะ เบนสั่งมาสองขวดก็ได้เท่ากับ แปดมิลลิลิตร แล้วเบนอันนั้นนะเบนใช้หมดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ เพราะว่าเบนใช้ไปแค่นิดเดียวเองนะคะ คือแบบมันขวดเล็กนิดเดียวเองอะ่ะ มันต้องลองให้ถึงประมาณแบบสักเท่าขวดใหญ่ก็คือ สามสิบมิลลิลิตร เนาะ แต่ว่าเราไม่มีเงินซื้อขวดใหญ่นะคะ ขวดใหญ่มันราคาแบบ สองพัน อัพ สามพัน สี่พัน อย่างเงี้ย คือมันมันค่อนข้างที่จะแพงนะคะ แต่อันเนี้ยมันราคาแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทก็ซื้อแบบขนาดทดลองมาดีกว่าเนาะ ต่อไปมันก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรายังไม่เคยใช้โฟมล้างหน้า หรือว่าสบู่ล้างหน้าของแบบเคาน์เตอร์แบรนด์เลย อยากลองจังเลย ก็เลยสั่งตัวนี้มานะคะ สองแบรนด์ ขออนุญาตแกะเพราะว่าไม่ได้เอากรรไกรมาเลยนะคะ เขาห่อมาแบบแน่นหนามาก ใครสั่งอันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวสินค้าแบบเสียหายอ่ะ คือเขาห่อมาแน่น แน่นจริง แน่นจนแบบ ถ้าไม่มีกรรไกรนี่คือแกะไม่ได้เลยเนี่ย แกะยากมาก มันก็จะเป็นสบู่ล้างหน้านะคะ ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกัน อ่ะ สองตัวนะคะ นี่ เป็นของชิเซโดนะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ นะ เดี๋ยวเบนดูขอดูก่อนนะว่า มันจะมีฉลากภาษาไทยติดให้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะ เนี่ย อืม อันนี้มันเป็น Shiseido Honey Cake นะคะ ก็ได้มา มันมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ ก้อนข้างในมันก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นไม่เคยใช้นะ ไม่เคยทดลอง มันเป็นสีเขียวๆลักษณะเหมือนกลีเซอรีน ใสอะเนาะ มันก็จะเห็นชัดหน่อยนะคะ นี่นะ กลิ่นคือกลิ่นแบบสมุนไพร สมุนไพรจ๋าเลยนะคะ กลิ่นคล้ายๆออกแนวพวกใบบัวบกอะไรพวกนี้นะ ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ อีกอันนึง ก็เป็นของเคาน์เตอร์แบรนด์เหมือนกัน อันนี้เป็นของซันวาซู ซันวาซูอ่ะตัวซันวาซู First Care ใช้ดีมากเลย เบนเคยใช้อยู่นะคะ อันนี้ก็หอมมากเช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวมาแกะข้างหลังให้ดูข้างหลังก่อน เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาจริงปะ ทางนี้คือแกะทางไหน ไอ้ที่หมุนๆเนี่ยไม่ใช่เลยนะ หาทางแกะอยู่ ว่า ว่ามันแกะตรงไหน โอเค เจอละ นี่ แกะอย่างนี้นะคะ เอ้ย อันนี้หอมอ่ะ นี่หอมออก ออกแนวแบบเหมือนครีมบำรุงผิวหน้าของเขาเลย สบู่ตัวสบู่ก็จะเป็นแบบนี้ มีการปั๊มตรงนี้นะคะ ว่าซันวาซูเนาะ ก็จะเป็นลักษณะก้อนสีออกน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ ก้อนสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ด้านในนะคะ เขาก็มี ตัวใบโบชัวอะไรแบบนี้มาให้นะคะ นี่เลย นะ ข้างในก็จะบอกว่าจะเป็นภาษาเกาหลีที่ อ่านไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะข้ามไปนะคะ ก็อันนี้ก็โอเค เดี๋ยวมาทดลอง ใช้จนหมดแล้วก็มาเจอกันในคลิปของที่ใช้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอทดลองก่อนเนาะ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาบอกในคลิปนั้นนะคะ อันนี้ก็หมดแล้ว อันนี้มันเป็นแบบซองที่ใส่กันกระแทกแล้วตรงนี้มานะคะ อ่ะ ต่อไปกล่องที่สอง อันนี้เป็นของแบรนด์คุณจันนะคะ อันนี้มาจากร้านเดี๋ยวขอดูชื่อร้านก่อน อันนี้เขาไม่ได้เขียนชื่อร้านมานะคะ อืม แต่เดี๋ยวเว้นขึ้นไว้ให้แล้วกันว่ามาจากร้านไหนนะคะ โอเค ก็มาแกะไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ นี่ ก็จะเป็น เอ่อ เซตครีมอาบน้ำไบโอนะคะ ของแบรนด์คุณจันนะ แล้วเขาก็แถมตัวนี้มาให้ด้วย เป็นอะไรอะ Melon Milk Body Mask นะคะ แถมมาร์กตัวนี้มาให้ด้วย เออ ดี เดี๋ยว เดี๋ยวลอง เดี๋ยวไปลองกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหนึ่งที่ได้แบบว่าทำคลิป แกะเล่นแกะลองใช้เนาะ เออ เพราะว่ามันดูน่าสนใจดี อันนี้เป็น Bio Wing Shower นะคะ ตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำที่เขาบอกว่า อาบครั้งเดียวแล้วแบบว่าผิวขาวใสขึ้นทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวขอไปจัดของก่อนแป๊บนึงนะคะ นี่ อีกตัวหนึ่งเขาบอกว่าเป็น Bio Sewing Lotion นะ ตัวนี้เลย นะคะ ก็เป็นโลชั่นที่ทาผิวกายสำหรับอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเราอาบน้ำเสร็จเราก็ต้องทาผิวกาย จริงๆอ่ะเราควรที่จะมาร์กผิวก่อนไหมมาร์กผิวก่อนเนาะแล้วก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ทาโลชั่นนะ แต่ที่ซื้อเนี่ยเพราะเห็นรีวิวครีมอาบน้ำอ่ะ เห็นเขาแบบว่ารีวิวแล้วแบบขาวขึ้นทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเขารีวิวแบบเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวถ้าเป็นหารีวิวมาได้เดี๋ยวจะแปะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าหามาได้เนาะก็โอเคอันนี้ก็กล่องนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ มาอีกกล่องนึงกล่องใหญ่สุดเลย อันนี้มาจากร้าน ไอ จี Mink Shop underscore สองพันนะคะ นี่นะ ร้านนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะเป็น แบบนี้ขออนุญาตแกะจากทางด้านหลังนะคะ ก็จะมี อาหารเสริมนะคะ ตัวนี้ กูต้าเอลลี่นะคะจำนวน สี่กล่องด้วยกันนะคะ นี่ นะสี่กล่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ มีสบู่ที่เขาแถมมาให้ก็คือเป็นสบู่สครับกาแฟของแบรนด์ Angel ตัวนี้ดีมากเลยเป็นเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ลองไล่ดูรีวิวได้เลยนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆนะ ก็ แถมมาให้ห้าก้อนนะคะ แล้วก็ต่อไปสิ่งที่เขาแถมมาให้อีก ร้านนี้แถมของเยอะมากเลย หมดแล้วนะจ๊ะนี่ นี่คือสิ่งที่เขาแถมมาให้อีก เดี๋ยวขอเสียบไปในนี้ มันอาจจะเป็นเพราะการขนส่ง เขาแถมน้ำหอม มาให้ด้วยนะคะ นี่ นะ มีแถมน้ำหอมมาให้นะคะ แล้วก็ แถมยาสีฟัน ตัวเทสของยาสีฟันมาให้นะคะ นี่เลยเนาะ ส่วนตัวกูต้าเบนเพิ่งลงคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็หมดไปแล้วแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเบนนะคะเบนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปล่างหรือยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe ที่ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากอีกสองช่องทางเพิ่มเติมกันติดตามกันนะคะ ทั้งทางเพจและก็ทาง ไอ จี เป็นขึ้นไว้ให้ที่ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ